โอ ละนอ เอาล่ะฮะนี่ขันตีขันแตกแยกมาจากธรรมาธัมโมคนของเฮาเส้นบอมภูเขาเส้นผงบอมภูเขาเงาของตัวมองบอสอดตั้งแต่คนตาบอดก็ยังอยากเห็นของคนจองหองเห็นอย่างหลายผู้หญิงนอนเคียงคือของลมผู้หญิงนอนหงายล่ะผู้ชายอิจฉาสัมไปสัมมามันแต่ข้าแต่ของตามทำนองมีมา ว่ากิเลสตัณหาบัดมีไม่งัดขาเราลืมพ่อลืมเมียผู้ลังคนตายน้ำต่อไม่เกเดกลางหนอง ตามทำนองมีมาผู้ลังหนึ่งพันจิตจากย่อสองขา ค้ำลงไปตีโหนโหนห่วยป่าตีโทโทของผู้จังหนึ่งเพิ่นอยากนั่งยองยองเพิ่นอยากลองอีหลีเพิ่นอยากโกยเก่งจี เบิ่งเด้ นะ โอ ละนอ นอ นวลเอ๋ย อ้าวระวังงานแม่นหมอลำสุวรรณลำเลียงประวัติเจ้าพ่อศรีนครเต่าเอาบัดนี้ผมสิลำเลียงประวัติธงสีพุ่ม มันกะคล้องจองกันหรือว่ามันกะสืบสานกันเดียวกันล่ะครับเจ้าพ่อศรีนครเต่าบัดนี้ผู้ขาสิลำเลียงธงกุลาห้องให้พ่อให้แม่เฮาฟังอีกสักก่อนบัดที่เนี่ย เอาล่ะนี่มาบัดนี้ผมจะได้คารณะเรื่องเมืองสิพุ่มเมืองเก่าปุ่งเมืองเต่ากับผู้นี้เปลี่ยนบ้านเขาเริ่มแรกสันนิท่านเป่าปิวมามีผัดตาแปลงปกก็แปลงเมืองบ้านสำลั่นสร้างปูป่าสมส่วนละขมีทงกวงกวงขันอยู่ตันทงหนุ่ยนั่นเรียกว่าทงสีพุ่มลั่งคนจ่าว่าทงหลวงไก่กวงลั่งคนว่าทงกุลาป่าหาบหักเป็นทงหน่วยนั่นคนอื่นต่างกันทงเจ็ดนั่นไผ่เบิ่งจนหมด เอาละนี่คนเดินต่างกันทงอยู่ขงเขตนั้นแพ้บ่ใหญ่ไกลเกินเดินแจ๊กขึ้นจังหนีไปพรมเดินแจ๊กขึ้นจังไปหนีปมจังว่าทั้งเหนือจำเมืองเตียพุ่มเป็นเขตตรงกับมุมและต้องขันไปล้มจำใสกันทิศใต้นั่นโจดแห้งจอหอตาวันตกว่าปีเขตดินแดนป่าบัวลาผ้าเขียงไต่ผู้ดินเป็นขอบชะลำเลาะเรียบเกียงดูฐานทงหลวงกว้างกอมูมากล้นคนยังทั้งเกียรติคืนบืนดอกจนพาลาเมื่อยแค้นทั้งแขนตามแผนเบาเปทะเลกวางใหญ่ท้องหน่วยนี่เปลี่ยนท้องแห่งทะเลพอแต่หลายเส้นหลายเส้นได้ลิ้นเราเลยสูงเหิงโดนมาเราเลยเขินแห่งบ่ได้มันลบลงเป็นหนองเบิงบวกของเอิญแม่น้ำเดี๋ยวนี้ต่อมาตามมาได้ผีสูตรน้ำแผ่นยังมีนกอินทรีมาปากแห้งข้าวน้อยมันเลยขี่สองกองเลยหยอดแต่ว่าขี่หยอดตันเปลี่ยนก่อนซ้ำพูนนกขี่แล้วเลยเราเว่าหนีนกอินทรีวันนี้มึงป่าแต่ว่ามาเดี๋ยวนี้ไปดูแปดกวางใหญ่สูงสมมือไหลอันเหลาตันน้ำขาดทางเป็นบวกบึงหนองเป็นสีมูลต่อไม้เฮาหูพ่อแม่นดินสูงขึ้นอาโปเกินขาดน้ำกะไหลหลังขับห้อมตอนอานาคอนบอนนกจังเศร้าจอดเลยขืนมันก็เป็นดินเพียงหาบสูงดูเกี่ยงเลยบ่มีกกไม้ให้หนาเป็นป่ามีก็มีเล็กน้อยไก่ต้นหางลำตั้งแต่กี่แต่ก่อนเกินไก่บ่มีไผ่บ่มีผู้เดินทางมาผ่านเห็นตาดงข้างน้อยไก่ให้กวางสัวตาจุ่มกุมป่าจากว่าเป็นแนวใดไก่พะโลทงหลวงเกินกวงแม่น้ำมูลมันขวงไหลลงมาตัดป่าไปน้ำเสียวละบ้าป้านั่นก็ไหลหลังขับห้อมทอนบอนเดียวคนอยู่เลาะแถบนั้นเป็นสวยทักขมินเขานั่นแปลงเฮียนสั้นเรียบมึนทั้งสองกำหยังกันดำปานมือเปียกเท่าหลายโยดนับหลายโกดล้านแปลงสางเรียบมูลเดี๋ยวไปกำไปผุนพยักต่อดินแดนเมืองพิมพ์ไม้ไทยสงต่อลงไปไทยเดี๋ยวไปกำจอหอข้อลาดเดี๋ยวไปเมืองเกษตรตั้งจีนใจด้านแดนเดี๋ยวนี้เป็นบ้านเนียนน้ำทงพ้นสูงไปบอนใดมีเฮียนซ่านนั่นของคนทงหลวงเกินกวงแม่น้ำมูลมันขวงไหลลงมาตัดป่าไปน้ำเสียวผาผ้านั่นก็ไหลหลังเขาปะห้อมเต่าใส่เต่าปะห้อมเต่าใส่เต่า เอาล่ะนี่หมอจันนุยโว้ซ้ำนี่สากอนนอตาเอาละนอสัทธาเอาละนอสัทธาว่ากันสันนั้นอ่านมาเบาลงลำบ้านใหม่ ใหม่บ้านใหม่ให้เจ้าไทยล่ะพี่น้องพี่น้องฟังบ้านบอนเดินเอาหันนี่ลำลำนี่ไปลำมีหลายวาดลำสัตว์ตรงตุนลำโยนแห่งดีว่าจันนี่ละแสนไม่ลำไปสาเนี่ยเด็กนันเด้อนันเด้อนันเด้อเด็กนันเด้อนันเด้อนันเด้อเด็กกับแห่งเจ้าเสียงอ่าวใส่แค้นแค้นเดียวจะไปเจ้านำเด้อแค้นสุดตันเนียนเด้อเฮาปอไปเด้อเจ้าลำบาดเฮาไปขาทั้งผู้ทั้งผาที่โป่งล้างหัวตาหัวตาหัวตางยังนำผู้ลุงเหยียบขาเปียวเปียงเปียวลำเร็วเร็วหันสันลำเร็วเร็วสันสันหันไปได้อยู่ลำบาดปูเขาบังไปแนวนี้แห่งดีลำบาดหนีกินเพิงลำบาดป่ายันเพิงร่วมทุ่มร่วมทาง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 ลำนั่นหรือบัดน้ำตนฟังจะมาเริ่มเติมตามเติมตามไปลำน้ำแกงไหลลำบัดไม่เขียนไปว่าสาวท่าเล่าว่าไปยันเงี้ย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 ลำนั่นหรือละบัดแต่ก็พร้อมก็พร้อมขอมพองโมตะพูนลำบาดคนอืดเขาลำบาดคนอืดเขาที่กูพูดเด้อมึงเด้อลำบาดจีบเด้อคือเฮาเจิดกระดงแนวนี้แห่งดีสีนานวลมวนไว้ซาก่อนหมอแค้นเหนื่อย